โอมเบิกมหาเบิกโอมเลิกมหาเลิกกูจะเบิกเลิกบนและเลิกล่างเบิกเลิกสกลในแหล่งล่าเบิกหินผาศิลาแดงเบิกเกาะแก่งในแดนดิน เบิกสิกิลินในเหวห้องเบิกถ้ำทองในตึงไตเบิกคชสารและสมุทรทะเลไหลอันเชี่ยวชาญ กูจะเบิกคัดกรทัตวารอันตึงตากูจะเบิกวิชาและเลขยันต์อันเขาทำด้วยอำนาจแห่งพระมนต์ อิติมาเลโสตโปอิติมหานุภาโวสารพัดสิทธิด้วยนะโมพุทธายะ มือของข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วต่างดอกไม้ถูกเทียนทองมือของข้าพเจ้าทั้งสอง ขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าและเหนือพรหมขอเชิญพระพรหมมาอยู่เบื้องบาซ้ายขอเชิญพระนารายณ์ มาอยู่เบื้องบาฟ้าขอเชิญพระคงคามาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายมาเป็นลมปากขอเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวานขอเชิญประการ มาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำสิ่งหนึ่งประการใดผูดใดภัยใดจะได้เบียดเบียนปีชาตะหนหลังจงมาเป็นกำลังให้แก่พวกข้าพเจ้านกาลบัดนี้ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังข้าพเจ้าขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนพระธรรมวินัยพระอริยสงฆ์สาวกพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณคุณพระศรีรัตนตรัยอันศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าขอน้อมจิต อาราธนาบารมีซึ่งพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ประดิษฐานอยู่ในประเทศไทยเมืองสยามที่มีบุญญาบารมี อยู่ในประเทศไทยเมืองสยามนี้ข้าพเจ้าจะขออาราธนาบารมีองค์หลวงพ่อพระแก้วมรกตพระพุทธชินราชพระพุทธชินศรีพระศรีศาสดารามบารมีหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดบันแหลมหลวงพ่อวัดไรขิงหลวงพ่อโตบางพีหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขาหลวงพ่อล่วงโลจนฤทธิ์หลวงพ่ออโนไทยวัดจันทราม หลวงพ่อดำวัดตะคำเอ็นข้าพเจ้าเจ้าขออาราธนาบารมีหลวงพ่อพระนอนจักรีหลวงพ่อพระแก้วหลวงพ่อพระการวัดพระนอนจักรีวรวิหารข้าพเจ้าเจ้าขออาราธนาบารมีซึ่งหลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อสินข้าพเจ้าขอตั้งจิตอาราธนา หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงสมเด็จองค์ปฐมวัดท่าสุงหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลอาราธนาบารมีพระประจำวันทั้งเจ็ดวันทุกภาคทุกปางปางพุทธโคดมพุทธโลดมปางไสยญาติปางห้ามสมุทรปางสะดุ้งมารปางสมาธิปางลีลาปางพุทธมณฑลปางเชียงแสนปางอูทองปางสุโขทัยปางไพลีพินาศข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีซึ่งพระพุทธรูปทั้งหลาย ที่มีบุญญาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์อยู่ในประเทศไทยเมืองสยามมาประชุมกันแผ่ไพศาลข้าพเจ้าจะขออาราธนา บารมีซึ่งเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่วิษณุกรวิษณุกรรมพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าให้เธอเสด็จลงมาอวยพระพรชัย ข้าพเจ้าจะขออาราธนาบารมีซึ่งพระภูมิเจ้าที่พระชยมงคลเจ้าพี่วงชัยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าวัดเจ้าวาเจ้าของศาลาเจ้าของกุฏิเจ้าของพระอุโบสถอดีตเจ้าอาวาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่มรณภาพลงทราบนามก็ดีไม่ทราบนามก็ดี เทวดาที่ดูแลพื้นที่ในอาเขตวัดวาอารามอยู่ในสถานที่แห่งนี้ทุกผู้ทุกนามข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ เจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าพ่อรองเมืองเจ้าพ่อเสื้อเมืองทรงเมืองสะดือเมืองใจเมืองข้าพเจ้าจะขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาผู้ทรงฤทธิ์ ทั่วทั่วธนาจักรทั้งหลายที่ดูแลสมบัติเฝ้าสมบัติอยู่ก็ดีอยู่ในที่พระธาตุแห่งนี้ ข้าพเจ้าขอชุมนุมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงอยู่ในอากาศอยู่ในวิมานทั้งสิบหกชั้นฟ้าทั้งสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล แม่นางธรณีพระภูมิเจ้าที่พระชยมงคลทั้งหลายข้าพเจ้าขอเชิญท่านทั้งปวง จงมารับเครื่องบูชาเครื่องสักการะตั้งอยู่เบื้องหน้านี้มีใบสีผมซ้ายขวามีใบสีเทพซ้ายขวามีใบสีปักชามซ้ายขวา มีเครื่องสักการะบูชาผลไม้รากไม้เครื่องเส้นเครื่องสังเวยเครื่องพีกรรม ขอท่านทั้งปวงจงมาสังเวยอิ่มหนำสำราญและประทานพรณโอกาสบัดนี้ เป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นวันสงกรานต์ก็ขอให้ประเพณีนี้จงเป็นความศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะทำการสิ่งใดเป็นการบูชาจงบังเกิดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมหามงคล แก่พวกข้าพเจ้าทั้งปวงขอเทวดาทั้งปวงจงรับทราบและอนุโมทนาโดยพร้อมเพรียงกันพุทธังวันทิวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณนางธัมมังวันทิวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณนางสังฆังวันทิวา ข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณนางอิติปิโสตั้งจิตอิติปิโสตั้งใจอิติปิโสจะทำอะไรจงได้สำเร็จด้วยนะ โมพุทธายะ